ครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวได้เวลา มาชมแตรบ้านโป่งโมนะครับ by ป๊าพีนะครับ ช่างบ้านนอกอีกหนึ่งคันนะครับผมก็เป็นรถราชบุรีครับ นะฮะก็ทักทายกันได้ครับเจอกันทักทายกันได้นะครับสติกเกอร์แบบนี้นะครับ สร้างเพื่อนนะครับเจอกันเราทักทายได้นะครับผมก็เดี๋ยวมาชมคร่าวๆกันก่อน เป็นสายเติมนะครับ เป็นถังลม นะครับแต่อยู่ ด้านหลังคัสซีตรงนี้เราจะเห็นปากแตรนะครับ นี่เราจะเห็นปากแตรนะครับงานเนียนๆครับเก็บงานเนียนๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลมก่อน นะครับเรามาดูลมแล้วก็มีเกจวัดลม มีสวิตช์แต่เดิมแต่ด่วน นะครับลมลูกค้าอัดมาเป็นปั๊มไฟบ้านของลูกค้าอัดมา80นะครับ สวิตช์เดิม เป็นสวิตช์3ขานะครับ อ้าว นะครับตัวนี้แต่ด่วน ข้างล่างจะเป็นแต่เดิม อ่ะเอามาลองเสียงลองถ่าย มันจะไปกดโดนจอมาถ่ายแล้ว ลองตาเดิม แยกเสียงเป็นแต่ด่วน ขอบคุณครับ